Audio Jungle.
หนึ่งในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าเพื่อตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสวโรงพยาบาลหล่มสักโรงพยาบาลเพชรบูรณ์และสาธารณสุขอำเภอหล่มสักโดยนายแพทย์ศักรินทร์เกียรติกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลหล่มสักนายพรสิทธิ์ศรีสุขสาธารณสุขอำเภอหล่มสักนำเจ้าที่แพทย์พยาบาลสาธารณสุขพร้อมเครื่องมือแพทย์ร่วมกันออกตรวจเยี่ยมประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารเพื่อทำการตรวจสุขภาพพร้อมทั้งตรวจสุขภาพฟันให้กับชาวบ้านที่โรงเรียนบ้านห้วยละหงหมู่ที่เจ็ดตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยระหงและคณะครูให้การต้อนรับซึ่งมีชาวบ้านในพื้นที่ได้เดินทางเข้ามารับการตรวจสุขภาพกันเป็นจำนวนมาก